Enemy taking A.
โบตายหนึ่ง กระบะกลางตัว
อันหนึ่งอันหนึ่ง
โบตาย
อุ้ยสวยโต อีกเกิด
อุ้ยเข้ามาไงอ่ะเฮีย อุ้ยสี่ตัวเก้าเก้า
มันวิ่งยาว
อยู่ตรงรถกระบะ
ตายแล้วกระบะตาย
ตาย
มันเหลือสี่ตัว
ลงได้ไหมได้
ผมดูกลางอยู่ผม
กูตาย
แล้วข้อเก็บข้อเก็บข้อผมตาย
ข้อตาย
เดี๋ยวได้
ยาวโดนแตก
มาเต็มเลยสามตัวตายหมดตายหมด สวยครับโบ ขาวด้วย
สอง
พกตายในโบอะ
กล้องไม่ได้
ใต้หอ ตาย
เฮ้ยข้อเรา ขึ้น ข้อเรา
ดูแล้ว
ผมไม่ได้พี่
เจ็บโต้
ตาย
ห้องส้มตัวห้องส้ม
มันไม่ได้มียาว
เชื่อตัวหนึ่งเออาตัวนึง
เอาเชือกตาย เชือกโดนแฟด
ห้องเล็กเข้า
Hunter killer drone ready for deployment. We lost the
นั่นแหละ กลางฮันหนึ่งสามตัวฮันหนึ่งสามตัว ได้สองได้สอง
กลางโดนแฟด
เฮ้ยบนไม้
Friendly hunter killer drone killer has been destroyed.
หลังไม้ตาย
มีตรงส้ม
คนนี้ตาย
มันเห็นกูอ่ะต้องถอย
มีตัวนึงได้ที่เจ็บ
เติม
ไม่เห็นมีโทษโทษโทษ
คอนเน็กไม่มีแล้ว
รถตู้ไอ้ปอนมี
ดันแตกไปเล่นได้นะแตกไปเล่นได้
ได้
ในแตกเจ็บในแตกเจ็บ ตกตาย
ขวาตัว
ตาย
มีทนายตายนะ อยู่เชื่อม
ตาย
ヘッドショット
โอ้หลับซ้าย
ตาย
มันแฟดโต้
ขวาไม่มีนะ
โอ้ยเฮียหน้าว่ะพี่เจฟ
ตัวหนึ่งแน่เลยปีนฝั่งมันอ่ะ
โอ้
ไม่ทันวะ
แค่ปีนปีนปีน
ตาย
Lost that round, but it's not over yet.
ออฟเอนะ เสียงแฟดโดนคอน
ได้หนึ่ง
เข้าแล้ว
ไปเลยไปเลย
Bomb spotted.
หมดเออต้องมีดิวะ
Nice work. Get ready for the next round.
โดนแฟดนะโต้ขวาไกลอ่ะ
ผมดันต่อนะ
อ๋อน้อง
ไม่เห็นพี่เจฟ
เมื่อกี้มันตกเกิดแล้วปะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
กูไม่ได้ช่วยนะโต้
ห้าหนึ่งตาย
โต้กูไม่ได้ช่วย
ไม่เป็นไรพี่ มีฮาร์ดหนึ่งตบเกิดเราตัวหนึ่ง
กูดูรถเหลืองให้อยู่รถเหลืองให้อยู่
เกิดมา
ท่าเรือท่าเรือท่าเรือตัว ท่าเรือตัวท้าย
สไนด์ดิ
มันอยู่ไหนวะนะ อยู่มุมหัวตรง
มุมพุ่มไม้อะ
ไม่ตัวมันไม่มีสีแดงกลับไปสเกิร์ตมั้งกลับไปสเกิร์ตป่ะโต
ไม่พี่มันไปพุ่มไม้ผมเห็นไปพุ่มไม้
บันไดขวา
ผมล็อกน้ำอยู่
มาดูน้ำ
ยิงจบไป